โคตรเวอร์ ออกหมดเลยจริงดูดิ
ล่าสุดไอ้เจ้าแมวตัวดีมาฉี่บนที่นอน ก็เลยได้โอกาสไปกดสั่งสเปรย์ตัวนี้มา เป็นสเปรย์ซักแห้งของญี่ปุ่น ตอนแรกที่สั่งมาก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ แค่ฉีดฉีดฉีดแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด
เหี้ย โคตรเวอร์
อ่ะ เป็นไง เตียงสะอาดเหมือนได้เตียงใหม่เลย
ที่นอนเลอะแบบเนี้ยมันยกไปซักไม่ได้ใช่ไหม มันซักน้ำไม่ได้แต่มันซักแห้งได้นะ ด้วยตัวนี้เลย น้ำยาซักแห้งนำเข้าจากญี่ปุ่น ใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นเบาะโซฟาหรือที่นอนแบบนี้ วิธีการใช้งานแค่เขย่าและฉีดเลย นี่ น้ำยามันจะออกมาเป็นโฟมแบบนี้เลย เราฉีดให้ทั่ว นี่ ฉีดให้ทั่วตรงบริเวณที่เลอะเลยนะ เสร็จปุ๊บหาผ้ามาเช็ด เฮ้ย เป็นไง คราบสกปรกเมื่อกี้ที่เอาผ้าเช็ดไม่เคยออก ออกเลยอะ โห ขวดนี้นะ มีติดบ้านเอาไว้เหอะ ยังไงได้ใช้แน่นอน ใช้ง่ายใช้สะดวกที่สำคัญไม่เหม็นด้วยนะ ใครอยากได้เอาไว้ใช้ที่บ้านได้ทันโปรนี้นะ รีบจิ้มตอนนี้เลยก่อนโปรจะหมด บอกเลยว้าวมาก ไง รอบเดียวเอง เนี่ย เห็นป่ะ คราบสกปรกคราบเหลืองที่หมอนแบบเนี้ยซักออกโคตรยากเลยนะ ฉีดเลย แบบนี้ ทิ้งไว้ประมาณนาทีนึงแล้วเช็ดออก บอกเลยว้าวมาก ไง รอบเดียวเอง แต่ถ้าคราบฝังแน่นกว่านี้นะ สามารถฉีดซ้ำได้ นี่ ตรงนี้โคตรเจ๋งเลยอะ และราคาไม่แพง ใครอยากได้เอาไว้ใช้ที่บ้านนะ รีบกดสั่งเลยก่อนราคาโปรจะหมด